วันนี้ก็จะมาสอนออกกำลังกายที่เรียกว่าในท่าที่เรียกว่า ท่าโลนะครับที่ได้แผ่นหลังที่หนานะครับ แล้วก็บาร์เบลตัวนี้ก็ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ น้ำหนักประมาณ 20 โลได้นะครับผม เราก็จะก้ม แล้วเราก็ล็อกตรงกลางท้องไว้นะครับ ล็อกตรงกลางท้อง แล้วก็หลังก็ต้องให้เรียบไปเลยไม่ก้มอย่างนี้ แล้วก็ไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ ดูว่าเล่นยังไงนะครับผมก้มให้ได้แนวนี้นะครับ ขาก็ออกเล็กน้อยนะครับ ประมาณ น่าจะประมาณ 45 องศาได้นะครับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ เวลาต้านลงอย่างช้าเวลาขึ้นอย่างไวๆโดน วาดไปตามขาเลยครับ ขึ้นไปตามขาเลย อันนี้ผมไม่เล่นตามจำนวนนะ ผมเล่นไปเรื่อยๆ เอาตามที่ไหวครับ โอเค ตอนเนี้ยมันก็จะได้แผ่นหลังตรงนี้ครับทุกคน แผ่นหลังก็จะหนาขึ้นอย่างนี้ครับ